ถนนซูเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง คือช่องทางหลักในการเข้าถึงเมืองเชียงใหม่ อยู่ห่างจากตัวเมืองไม่ถึง ห้า กิโลเมตร ขณะนี้ความเจริญในตัวเมืองได้แผ่ขยายออกมายังถนนสายนี้ สอดรับกับกฎหมายผังเมืองใหม่ของจังหวัด ที่ไม่ได้กำหนดความสูงของอาคารใหม่ ที่จะสร้างบนถนนซูเปอร์ไฮเวย์เอาไว้
ตอนนี้ดิฉันยังอยู่ที่ถนนซูเปอร์ไฮเวย์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ถนนแห่งนี้เป็นหนึ่งในจุดที่ได้มีการจัดผังเมืองใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้มีผลบังคับใช้ไปเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ถนนซูเปอร์ไฮเวย์จังหวัดเชียงใหม่ตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่จะช่วยกระจายความเจริญในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ออกมาสู่นอกเมืองที่ถนนซูเปอร์ไฮเวย์แห่งนี้ค่ะ
Voice TV ลงพื้นที่สำรวจถนนซูเปอร์ไฮเวย์ ในวันนี้เราได้เห็นอาคารสำนักงาน สถานที่ราชการและคอนโดมิเนียม โดยเฉพาะแยกศาลเด็ก มีคอนโดขนาดความสูงมากกว่า สามสิบ ชั้น หรือไฮไรส์กำลังจะเกิดขึ้น ทั้งคอนโดในเครือศุภาลัย และคอนโดทรัมป์ที่มีนางเอกแพนเค้กเขมนิจเป็นพรีเซนเตอร์ ราคาคอนโดเหล่านี้ตั้งไว้ที่ห้องละ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท ตั้งอยู่ใกล้กับแยกศาลเด็ก สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมากลุ่มเซ็นทรัลก็ได้เปิดห้างสรรพสินค้าใหม่ในชื่อ เซ็นทรัลเฟสติวัล บนถนนซูเปอร์ไฮเวย์ ถือเป็นห้างเซ็นทรัลแห่งที่ สาม ในจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากก่อนหน้านี้มีห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ต และเซ็นทรัลกาดสวนแก้วมาแล้ว ผังเมืองใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากผังเมืองเดิมหมดอายุมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การทำผังเมืองใหม่ในตอนนั้น และมาบังคับใช้ในปีนี้ซึ่งมีระยะเวลาห่างกันถึง เจ็ด ปี จึงทำให้เนื้อหาไม่สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน เรื่องนี้จึงถือเป็นการบ้านที่ยากที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความเจริญที่ไปไกลมากแล้ว กับวิถีชีวิตดั้งเดิม ที่เป็นเสน่ห์ส่วนหนึ่งของเมือง ที่ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือน และที่สำคัญเป็นห้วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังจะหลอมรวมเข้ากับ เก้า ประเทศในอาเซียน จินภาจรุณโรจน์ ณ อยุธยา Voice TV รายงาน